พังอยู่นะพี่นะ ใช่นะพังอยู่นะ ตัดทำไมไม่ตัดท้องอ่ะ
วางนอนนี่งัดขึ้นก่อนดิ
นี่เครื่องครับ
เฮ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ดีแล้วก็ดีไม้ใส่สิ
เฮ้ยผม
มันไม่ได้หรอกมันงัดต้องงัดขึ้น
ลองสิ
ไม่ใช่ มันต้องงัดขึ้นหน่อย
มาดิ
เออนั่นแหละห่างๆนั้นแหละ แล้วก็ดีขึ้นไปนานนานถูกแค่นั้นแหละ
เอาออก
ง่ายๆคันดิดคันงัด
ปล่อยหนุนไว้
เอาเลย
เอาเลยเอาเขาก็ดีให้เขาก็ดีให้
ตัดเลยตัดก่อนเลยมึงตัดได้
เออ บัวสวรรค์
เฮ้ย
สวยจังเลย อาจารย์บอกแย้มปีนังนะครับถ่ายเมื่อกี้นี้ ดาวประดับ
ชื่อดาวประดับ
อ๋อผมตอนแรกผมนึกว่าไอ้กระเทียมเถา
ไม่ใช่อันนี้
มันไม่ใช่
อย่าง อันนี้ดาวประดับ
อ๋อ โหดอกสวยมาก
ดอกทั้งปี
อ๋อออกดอกทั้งปีด้วย
ออกดอกทั้งปี
เนี่ย ต้องหาไม้แบบนี้ปลูก เดี๋ยวจะไปปลูกบนโคก
โอ้ยแล้วก็คนชอบอันนี้ด้วย นี่มันทอง
นี่โซ่ทอง นี่ยังกำลังเหลืองเลยครับนี่ นี่ เป็นโซ่เลย เรียนรู้ต้นไม้ดอกไม้ประดับกันไปด้วยเลยครับ
คล้ายกับชื่อคล้ายๆการ์ตูน
แสด
พอผมมานะเอารถไถ
ลูกก็เลย ซื้อ
ส้มแสดนี่ก็ออกดอกดีเนาะ
นี่ก็ออกทั้งปี เก็บบาททีเดียว
ส้มแสดเลย ไม่ได้ชื่อนะครับตอนนี้เสียดาย อันนี้
นี่สับปะรดร้อยหัว
สับปะรดร้อยหัว
มันจะออกเป็นตาหัวตาข้างๆมันเป็นหัวอีกทีเต็มเลยสวย
เตรียม อ๋อเตรียมออกหัวแล้วมันจะออกด้านข้างอีก
ที่ลูกมัน
ที่หัวมันเลยใช่ไหม
ครับที่หัวมันเลย
โอ้นี่อยู่ในร่มมันยังออกเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้สับปะรดธรรมดาแต่ว่ากินธรรมดาแต่อันนี้สับปะรดร้อยหัว
โอ้ หลานก็ไปเอา อยู่ในกระถางเนี่ยดูสิ ต้นนี้ก็อยู่ในร่ม เนี่ยร่มในร่มทึบด้วยนะ เหมือนไทรเลยคล้ายๆไทรแต่
อันนี้ แก้วเจ้าจอมไม้มงคล
แก้วเจ้าจอมโอ้
ไม้ของป.5
พ่อง
เอาเข้ามาจากต่าง
เคยจะได้ยินชื่อ แก้วเจ้าจอมโหดูใบดูใบแหมมองไม่เห็นแล้วครับนี่
แก้ว
ใบสวยครับ
ไอ้ครุกโบราณ
ของโบราณ ดีนะครับเนี่ยโหถ้าปลูกไม้สำคัญในมูลค่าเยอะเลย เงินเนี่ย เนี่ยอาจารย์เขาคนเขากำลังเผาครับเนี่ยอาจารย์ไปดึงมา <laughs> อาจารย์ไปดึงมา ชาวบ้านจะเผาทิ้งอย่างเดียว ไม่ให้เผา
แต่นี้ไอ้ไม้ไม่แข็งมันค่อยๆมอดใช่ไหมแบบแล้วก็บอกไม่เอาดับ
นี่ ครับ โอ้ดีเลยแล้วมันเป็นถ่านหน่อยๆเงี้ยมันอยู่ทนดีจังเลย <laughs> ปลูกกล้วยไม้เหมาะ
อยู่ทนจริงจังเลย
อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ด้วยเนี่ยยางอินเดีย ใช่ไหมฮะ
ใช่อย่างเดียว
ยางอินเดียโอ้
อันนี้ก็ร่มดี
สวย สบาย
ตั้งใจเล่นไว้
พวงคามพวงคามกำลังมีดอกเอ๊ะ มันเห็นตุลาก็มีแสดงว่ามันมีปีหนึ่งหลายครั้งอาจารย์ไม่ได้สังเกตครับ มีปีหนึ่งหลายครั้งแน่เลย เนี่ยดูที่ อาจารย์ก็ขับใจเก็บมาขอนไม้ เก่า นี่ตะบองเพชร สวยมากเลย ตะบองเพชร เขาเสียบยอดนะ นี่พันธุ์แปลกๆโอ้ เป็นพืชใบปลูกขยายด้วยใบครับ สวยอ่ะ ไม่รู้ชื่อนะครับ ไม่ชื่ออาจารย์ไม่อยู่ตรงนี้ซะแล้ว นี่คือตอ ตัดเรียบร้อยครับ ตัดเนี่ย เป็นชิ้นเล็กๆหมดแล้ว นี่เป็นไม้ที่อันตราย จะตัดยังไงล่ะ
นู่นแหละครับ
ต้องไปตัดขึ้นบนนะเอาบันไดอ๋อบันไดมาแล้ว ต้อง ตัดให้สูงหน่อย
มั้งน่ะ
ตัดสูงหน่อย จับบันได
ไม่เป็นไรไม่ต้องจับ ตายแล้วนะมิตร
โอ้โห
ติดสิติด
มันไกลไปหน่อยนะ
ชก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  โอ้อยู่เนี่ย มันไอ้นั่นน่ะเออน่ะติดแล้ว
ครับเอาไว้ก็มันใกล้บ้านอันนี้อันตรายมากเพราะว่า
โอ้เป็นอย่างนี้แหละน้ำมัน
แหมบ้านสวยอย่าให้โดนใช่นะ
ชก หมดแล้วบ้าง ตายแล้ว ผมไม่ได้เติมเลยอ่ะ ติดแล้วทีนี้
อ้าว
มีหมดแรงด้วยเว้ย
อ้าว เตี้ยดีจัง อาจารย์จะพาไปดูต้นไม้ครับ เนี่ยปลาสระปลา อาจารย์
ตะขบป่า
โอ้ตะขบป่าครับ มีลูกแล้ว
ลองรสชาติมันดิ
นี่
เนี่ยลูกสุกลองเลย
ลูกม่วงๆนี่อาจารย์กินได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ได้เลยนะลูกสุก
โอ้เสร็จผมเลยครับเนี่ย เสร็จผมแล้วครับ ตะขบป่า โอ้ผมเคยเห็นมัน เหมือนมันอีกแบบนึงอ่ะแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ ขบป่าดกด้วย ดกด้วย
ลอง
โอ้เข้าท่า
รสชาติมัน ผมกะซื้อมาไว้ให้นกกินนะ
โอ้ดีจังเลยครับ
คนกินแล้วกินอร่อย
ดีจังเลย
ผมชอบธรรมชาติ
เราไม่รู้จะช่วยไงแล้วครับ ต้องฝีมือคนดึงด้วยนะ มีแต่บ้าน มีแต่บ้านทั้งนั้นเลย โอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมยุทธแม่ <laughs> ดีไม่โดนเจาะ แหม พอดีเป๊ะเลยดิ เจ๋งจริงๆ ไอ้ใครมันสรรคำนวณจริงๆคำนวณได้เป๊ะเลยเว้ย ขึ้นมาเกยเลยเว้ย ทีนี้ก็สบายแล้วครับเนี่ย ฝีมือ คนตัด โอ้ สุดยอดสุดยอด ตะขบป่าครับ อร่อยแน่ รสชาติแซ่บจริงๆ ฝาดนิดๆมันๆเปรี้ยวๆอร่อย กัดคมมาไอ้เลื่อยดิ
เครื่องนี้ตันแทนทีเนี้ย จบเลิกเลย
ทำอะไรเขาล่ะ ยังไม่ได้ตัดเส้นใหญ่เลย โอ้นั่นมันเป็นห้องน้ำขนาดเล็กของเขาอยู่นอกอาคารเหรอ เริ่มปิดกล้อง เรียบร้อยพอแล้วพอแล้ว เริ่มติดตามอาจารย์ครับ กดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ